ในวันที่ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยมีนัดจะต้องไปหาคุณหมอนะคะ โดยเฉพาะแม่ขนมเนี่ย คุณหมอเนี่ยเอาผลตรวจเลือดไปตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าเลือดไม่พอตรวจนะคะ ก็เลยจะต้องพาแม่ขนมเนี่ยไปโรงพยาบาลอีกรอบนึง วันนี้นะคะ ก็จะพาแม่ขนมไปเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูน้องๆนะคะ เวลาที่ผู้กองเอาแม่ขนมใส่ตะกร้า แล้วก็ไม่พาน้องๆตัวอื่นไปด้วยนะคะ ก็คงจะคิดว่าพาแม่ไปไหนนะคะ ก็บอกก็บอกเขานะคะว่าจะพาแม่ไปตรวจเลือดอีกรอบนึง เดี๋ยวแม่ก็กลับมานะคะ แล้วก็บอกแม่ขนมด้วยว่าไม่ต้องกลัว แล้วนอกจากแม่ขนมแล้วเนี่ยก็พาน้องวาเลนไทน์ไปหาคุณหมอตามนัดด้วยนะคะ ยังดูที่ก้นเนี่ยยังเป็นสะเก็ดแผลอยู่เลยนะคะ คุณหมอกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลก็บอกว่าวันที่น้องมาท้องเสียที่โรงพยาบาลเนี่ยไหลเป็นน้ำโจ๊กๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆกับเจ้าที่ที่โรงพยาบาลที่ช่วยดูแลน้องนะคะ ส่วนแม่ขนมเนี่ยก็ถูกเจาะเลือดตรวจอีกรอบนึงนะคะ หลังจากพาหาคุณหมอเสร็จเนี่ยฝนก็ตกลงมาหนักมากนะคะ ทางเจ้าที่โรงพยาบาลก็ช่วยนำน้องๆเนี่ยส่งขึ้นรถนะคะ กางร่มกันให้อย่างดีนะคะ เขาไม่ได้บริการดีแต่ผู้กองนะคะ เขาบริการทุกคนคนอื่นเหมือนเหมือนกัน เกือบลืมน้องวาเลนไทน์ตะกร้าสีชมพูนะคะ ภาพอาจจะหมุนๆหน่อยนะคะ พอดีน้องๆเนี่ยช่วยถ่ายให้นะคะ ก็น้องวาเลนไทน์วันนี้พามาตัวนะคะ ก็จะมีแม่ขนมน้องวาเลนไทน์แล้วก็น้องแสนสุขเนี่ยมาตรวจเลือดตามนัดนะคะ แล้วก็ยังมีน้องนำเงินมาฉีดวัคซีน พามาสี่ตัวเลยนะคะ วันนี้พาพาน้องๆมาท่ามกลางสายฝนนะคะ แล้วก็ขากลับเนี่ยก็ขับผ่านวัดพนัญเชิงเช่นเคยนะคะ จะมีสี่ตะกร้า ตะกร้าละหนึ่งตัวนะคะ ก็พาน้องๆมาวันนี้ ก็สนุกดีแหละนะคะ ท่ามกลางสายฝนแบบนี้ก็พยายามระวังระมัดระวังน้องๆไม่ให้โดนฝนให้มากที่สุดแหละนะคะ เพราะว่ากลัวน้องๆจะเป็นอย่างอื่นไปอีกนะคะ โดยเฉพาะน้องแสนสุขเนี่ยก็ พามาหาคุณหมอแบบนี้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ นี่ก็คือพอมาถึงบ้านเนี่ยฝนตกหนักมาก ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนทยอยขนน้องขึ้นบ้านนะคะ เพราะต้องรีบทำอย่างรวดเร็วเลย ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวน้องจะโดนละอองฝนกันนะคะ แล้วน้องๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยพากันเข้าบ้านกันไปหมดแล้วนะคะ เหลือพ่อดอกมะลิอยู่เพียงตัวเดียวนะคะ นั่งอยู่ชายคากับหมานะคะ แล้วเรียกเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ ก็มีการอุ้มกันเข้านะคะ แต่ตรงที่พ่อดอกมะลินั่งอยู่เนี่ยก็โดนแค่ละอองฝนนะคะ แต่ก็พาน้องเข้าบ้านเรียบร้อยหมดทุกตัวนะคะ แล้วก็น้องน้องหมาเนี่ยเขาก็จะมี อ่าไม่โดนฝนนะคะ ก็จะมีโซนที่ที่อยู่ของเขาเป็นประจำนะคะ แล้วพอมาถึงบ้านเนี่ยพาแม่ขนมออกจากตะกร้าเนี่ยน้องๆทั้งหมดนะคะ ก็หิวนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารพร้อมกับแม่ขนมนะคะ แล้วภายนอกบ้านเนี่ยฝนตกหนักมากอยู่นะคะ แล้ววันนี้ได้เห็นภาพแบบนี้ก็ทำให้นึกย้อนหลังไปตอนที่แม่ขนมกับลูกน้อยทั้งสามตัวเนี่ยยังอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ ถ้าฝนตกแบบนี้ในเมื่อ ยายของน้องเนยเนี่ยไม่ให้เข้าบ้านนะคะ น้องๆจะอยู่กันยังไงนะคะ แล้วก็ยุงก็คงกัดหนาวก็คงหนาวนะคะ วันนี้ก็ได้มีความสุขกันในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารในบ้านไม่ ไม่โดนละอองฝนแม้แต่นิดเดียวนะคะ ก็อยู่กันอบอุ่นอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเขาเนี่ยจะชอบนอนบนหลังตู้เสื้อผ้านะคะ ผู้กองเนี่ยปูผ้าไว้ให้นอนบนโต๊ะเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยชอบนอน ชอบปีนกระโดดขึ้นไปบนหลังตู้เสื้อผ้า บางวันก็นอนรวมกันสี่ตัว บางวันก็แบ่งกลุ่มนอนกันกลุ่มละสองตัวนะคะ แล้วพอผู้กองเปิดประตูแก๊กเข้ามาเนี่ย เขาก็จะรีบโดดออกลงมาจากหลังตู้เสื้อผ้านะคะ ก็เลย เลยไม่ค่อยได้เห็นภาพที่อยู่บนหลังตู้เสื้อผ้านะคะ เพราะว่าเวลาผู้กองเปิดประตูแก๊กเข้ามาเนี่ย เขาจะรีบโดดลงมานะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะชอบกินอาหารเปียกแบบนี้มาก ตอนนี้ผู้กองก็ให้กินเช้ากับเย็น คือเอาใจเต็มที่ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับเรื่องอาหารนะคะ บางท่านบอกว่าให้กินอาหารเปียกมากไปเนี่ยก็ไม่ดีนะคะ แต่ว่าณเวลาเนี้ยเขาไม่ทราบว่าพื้นเพเดิมเนี่ยเป็นมายังไง ก็พยายามจะให้กินให้เบื่อไปเลยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องอาหารกันอีกทีนะคะ น้องคิดฮอดเนี่ยก็ไปลงกระบะทราย มองข้างนอกออกไปเนี่ยมืดแล้วนะคะ แล้วก็ฝนตกแรงมากนะคะ แล้วตอนที่ผู้กองอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยฝนตกหนักมากนะคะ ผู้กองก็อยากรีบกลับบ้านมาดูน้องๆ แต่ว่าน้องๆเนี่ยเขาก็วิ่งเข้าบ้านกันปลอดภัยเรียบร้อยดี เพราะผู้กองออกจากบ้านไปเนี่ยก็ปิดประตูบ้านเรียบร้อย แล้วก็ต้อนน้องๆเข้าบ้านหมด ยกเว้นพ่อดอกมะลิเนี่ยเขาจะชอบอยู่ตรงชายคาในแบบนั้นนะคะ แต่พอฝนตกหนักเนี่ยก็ต้องอุ้มเขาเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ได้เห็นภาพแบบนี้รู้สึก ดีใจนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือน้องๆกลุ่มนี้ให้รอดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเวลาที่เห็นแมวจรเหล่านี้ที่เราช่วยเหลือมาแล้วเขามีความสุขณวันนี้นะคะ ก็ทำให้ย้อนคิดถึงแมวจรตัวอื่นที่เรายังไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้เนี่ย มันเจ็บปวดหัวใจที่สุดแหละนะคะ ก็ต้อง ปล่อยวางนะคะ แล้วก็ทำใจต้องพยายามปลอบใจตัวเองนะคะ แล้วก็ปลอบใจพี่น้องที่ติดตามผู้กองอยู่ด้วย คิดเราเนี่ยหัวอกเดียวกันแหละนะคะ แล้วก็เข้าใจ รู้ซึ้งจิตใจกันและกันเป็นอย่างดีแหละว่าเวลาที่ฝนตกฟ้าร้องแบบนี้นะคะ แมวจรหมาจรเนี่ยแค่หาอาหารกินเนี่ยก็ยากลำบากแล้ว ยังจะต้องมาเจอฝนฟ้าร้องนะคะ เสียงดังๆแบบนี้เขาจะกลัวนะคะ เนี่ยใครจะมีความสุขเท่าน้องวาเลนไทน์ไม่มีแล้วนะคะ หางที่ถูกคุณหมอเนี่ยโกนขนจนแหว่งวิ่นวิ่นไปทั้งขาทั้งก้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ประกอบกับตอนที่ท้องเสียถ่ายเป็นน้ำเนี่ยสะเก็ดแผลยังเต็มขาอยู่เลยนะคะ ยังสามารถนอนกระดิกหางอย่างสบายอารมณ์ได้นะคะ กระดิกน้อยๆก็ได้นะคะ ในขณะที่มีพี่ๆเนี่ยมา รายล้อมอยู่รอบๆเนี่ย ตอนนี้ผู้กองเนี่ยให้เขาออกจากห้องนอนที่ผู้กองเนี่ยให้เขาอยู่ขังเขาไว้เนี่ยเป็นประจำแล้วนะคะ คือห้องนอนห้องนั้นรื้อทุกสิ่งอย่างออกมา แล้วก็ให้น้องๆตัวอื่นเนี่ยเข้าไปในห้องนั้นได้แล้ว แล้วก็นี่ก็เป็นการป้อนยาน้องวาเลนไทน์ยาเนี่ยเป็นแคปซูลเม็ดยาวอย่างนี้เลยนะคะ ต้องป้อน เป็นแคปซูลแบบนี้ต้องป้อนเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเป็นคนละตัวยากันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ป้อนแค่เม็ดนี้เม็ดเม็ดเดียวนะคะ แต่ละมื้อเนี่ยประมาณ สามสี่ เม็ดสำหรับน้องวาเลนไทน์นะคะ เมื่อกี้พาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอบอกอาการดีขึ้นมากแล้ว แล้วก็จะหยุดยาได้ภายในวันสองวันหลังจากที่ยานี้หมดแล้วนะคะ ก็อาการดีขึ้นแล้วก็ดูเริ่มจะอยากซนกับเพื่อนๆแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าร่างกายจะยังดูผายผอมอยู่นะคะ แต่ว่าจิตใจเนี่ยเต็มร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้องวาเลนไทน์สบายใจกันได้นะคะ คุณหลายๆท่านที่เป็นห่วงน้องนะคะ และช่วงที่น้องร้องตามผู้กองกลับบ้านอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็อาจจะทำให้บั่นทอนจิตใจท่านท่านที่ติดตามน้องๆอยู่หลายท่านนะคะ ตัวผู้กองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่อยากให้มีเสียงร้องตามกลับบ้านแบบนั้นอีกนะคะ น้องวาเลนไทน์เนี่ยเข้าโรงพยาบาลไปสองรอบแล้วนะคะ แล้วก็ร้องตามผู้กองกลับบ้านแบบนี้น่าสงสารเหลือเกิน ที่เขาเคยอยู่กับแม่มณีเนี่ย ตอนนี้ผู้กองก็เปิดออกแล้วก็รื้อข้าวของน้องออกมาแล้วนะคะ ให้สามารถให้เขาเนี่ยมารวมกลุ่มอยู่กับกลุ่มใหญ่กับเพื่อนๆได้แล้วนะคะ กับพี่ๆได้แล้ว เพื่อห้องนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นที่อยู่ของน้องๆตัวอื่นเข้าไปอยู่ได้ด้วย ซึ่งเขาก็ดีมากเลยนะคะ ก็ปรับตัวได้รวดเร็วมาก แม่มณีเองก็จะคอยตามลูกอยู่แถวๆเนี้ยนะคะ ซึ่งถ้าผู้กองอยู่ตรงไหนเนี่ย น้องวาเลนไทน์เนี่ยก็ค่อนข้างจะตามนะคะ บางทีเนี่ยวิ่งตามเลยนะคะ เดินเข้าครัวก็ตาม เดินไปหน้าบ้านก็วิ่งตามนะคะ แล้วตอนนี้ผู้กองอยู่ในห้องนอนเนี่ย เขาก็จะตามดูนะคะ ทำท่าจดๆจ้องๆนะคะ แล้วก็กระโดดไปหาน้องคริสต์มาสนะคะ ในขณะที่ยังใส่คอล่าอยู่เนี่ย ก็จะสามารถเอาคอล่าออกได้ในเร็ววันนี้แล้วนะคะ เพราะแผลตามขาตามก้นเนี่ยแห้งดีแล้วนะคะ ส่วนที่เห็นนั่งอยู่บนเตียงนี่คือน้องลูกคลื่นนะคะ พี่ลูกคลื่นเนี่ยยังไม่กลับนะคะ ก็นั่งดูพี่จองกับพี่จองกับพี่คัลแลนอยู่นะคะ น้องเพชรนินเนี่ย ตอนนี้น้องเพชรนินเนี่ยจะพยายามทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ผู้กองนะคะ ซึ่งมีนิสัยที่แปลกๆขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วพ่อนมทองหยอดเนี่ยปกติเขาจะนอนกับผู้กองอยู่แล้ว ก็เกิดการทะเลาะกันระหว่างน้องเพชรนินกับพ่อนมทองหยอดนะคะ แล้วตอนนี้จะมีตัวสอดแทรกเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือน้องวาเลนไทน์ วาเลนไทน์เนี่ยพ่อนมทองหยอดจะเขาจะเป็นสุภาพบุรุษอยู่แล้วไม่เกเร น้องแมวที่เป็นเพศเมียกับน้องแมวที่เป็นเด็กนะคะ ส่วนน้องเพชรนินเนี่ยยังค่อยต้องต้องอยู่ในสายตานะคะ ก็ทำทีวีน้อยๆของของผู้กองหล่นไปแล้วนะคะพ่อนมทองหยอดนะคะ ก็ซนกันแบบนี้นะคะ แล้วฝนข้างนอกเนี่ยยังตกแรงอยู่ น้องๆตัวอื่นๆในบ้านเนี่ยก็หลับสบายดีนะคะ พอดีวันนี้รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเลิกงานกลับมาเนี่ยก็จะต้องเอาน้องนะคะ จะต้องคอยดูว่าน้องตัวไหนที่คุณหมอนัดบ้าง ซึ่งบางวันเนี่ยก็ทำงานออกจากที่ทำงานบางบางวันก็ชิวๆ แต่บางวันเนี่ยก็ยอมรับว่าเหนื่อย แล้วก็จะต้องมาต่อเรื่องของน้องๆนะคะ ว่าน้องตัวไหนจะต้องไปหาคุณหมอตามนัดบ้าง วันนี้สี่ตัวเลยจะต้องไปหาคุณหมอตามนัด แล้วไปเจอฝนอีกนะคะ ส่งน้องวาเลนไทน์เข้านอนนะคะ ก็ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพตัวท่านเองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกเม้นท์ทุกการติดตาม หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวนะคะ หรือว่าน้องหมาจรในบ่อทราย ผู้กองได้แจ้งที่อยู่ แล้วก็ปักหมุดไว้ในเม้นต์เม้นต์แรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจร แล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ